กรรมที่ต้องเป็นไซด์ไลน์ สาวนั่งดริ้ง โสเภณีหรือขายบริการทางเพศ สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติ อาจเคยพรากภรรยาหรือสามีผู้อื่น เป็นคนเจ้าชู้มากรัก ประพฤติผิดทางกามเป็นประจำ และหักอกคนอื่นให้ต้องช้ำใจ ขณะเดียวกันทั้งศีลและจริยธรรมก็บกพร่องตลอดด้วย โดยเฉพาะทางเพศ ทำให้ต้องเกิดมาเป็นโสเภณีหรือคนที่ต้องทำอะไรคล้ายๆกับการขายตัวในชาติปัจจุบัน ซึ่งแรกๆอาจยังไม่รู้ตัวว่าต้องเป็นเช่นไร บาปหรือไม่ ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่ทำเป็นสิ่งดีงาม นั่นก็เพราะมีบาปกรรมมาบังตาเอาไว้ ต่อมาเมื่อรู้ตัวและเกิดความทุกข์ตกที่นั่งลำบากเสียแล้ว วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม เมื่อทำไปแล้วก็ให้มีสติฉุกคิดในสิ่งที่ตนทำเอาไว้ ให้รู้เท่าทันในการกระทำของตน ให้นำเงินจากการขายบริการทางเพศส่งให้พ่อแม่ ใช้ตลอดอย่าให้ขาดเป็นการตอบแทนบุญคุณ ส่วนหนึ่งก็ให้แบ่งไปทำบุญโดยเฉพาะกับสัตว์ที่ถูกทิ้งเด็กกำพร้า คนตาบอด คนพิการ คนชรา สัตว์และคนเหล่านั้นน่าสงสารเพราะด้อยโอกาสกว่าคนทั่วไป ให้ทำบุญเช่นนี้อยู่ตลอดอย่าได้ขาดทุกเดือน กว่าจะพ้นกรรมตรงจุดนี้ได้ ว่าให้ระมัดระวังการใช้เงินอย่าใช้ฟุ่มเฟือย สนองความสวยงามของร่างกายแต่เพียงอย่างเดียว ให้ตั้งใจระมัดระวัง สำรวมกายใจถือศีลกินเจ ส่วนที่ละไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ให้ตั้งใจถือศีลข้อที่ละได้ อย่างเคร่งครัด เช่นไม่พูดโกหก ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ดื่มสุรา ไม่ผิดลักของคนอื่น นอกจากอาชีพที่ตนทำอยู่ พยายามอย่าให้ตนเป็นสาเหตุทำให้ครอบครัวคนอื่นต้องเลิกลากัน ให้พยายามครองโสดตลอดไป อย่าเพิ่งมีความรักแบบหนุ่มสาวจนกว่าจะเลิกอาชีพนี้ได้ หรือวิบากกรรมตรงนี้ดีขึ้น ให้อธิษฐานจิตแผ่เมตตาขออโหสิกรรม ขอตัดกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรหรือคู่กรณี หลังจากทำบุญเรียบร้อยแล้ว ให้ขออธิษฐานจิตทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อให้ชีวิตของตนเองดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น